โอ้โหสวัสดีครับ อยากมาแนะนำเครื่องกรองฝุ่นของคุณพีเอ็มสองศูนย์ห้ากันนะครับ กองไว้รัดไว้ดีเยี่ยมเลยนะครับ คุณประกบช่วงมาให้เวลาใจนะครับนะครับกดง่ายๆกันเลยนะครับ ช่วยให้นอนหลับสบายสบายไม่ใช่ง่ายๆกดแต่ง่ายๆเลยนะครับ
ได้บักหลากดมึง
อันนี้เปิดนะครับ อันนี้ปิดนะครับ
แล้ว
ใช้ง่ายนิดเดียวผู้ใดก็ใช้เปิดทุกคนละสีเขียวปลอดภัยดีนะครับสีแดงมันอันตราย สีส้มปานกลาง และสีชม พู ขอบคุณนะป้ากบนะครับ ที่ชมมาให้เวลาใช้ เวลานอนหลับสบายสบายเลยนะครับ แม่อันนี้งามครับเนาะแม่เนาะ
ผู้ใดส่งมาให้ลูก
ป้ากบ
บักหลามักบ่
มัก โอ้ยเราว่ามีแบบนี้จักเสียเวลามาคักมักแม่ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเวลามาเลยนะคะ คนได้ด้วยครับ ช่างกันเข้ามาเลยนะครับเราผู้ใดสนใจก็ติดต่อเวลามาเลยครับ ลูกน้อยรับสบายนะครับเขามีเครื่องเนี่ยใช้ดีใช้ง่ายกดปุ๊บติดปั๊บขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ